สวัสดีค่ะเพื่อนๆนิวก็ได้กลับมาจากเมืองไทยแล้วนะคะ ตอนนี้นิวก็อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ ช่วงเดือนนี้นะคะที่ประเทศฟินแลนด์เนี่ย หิมะก็จะเริ่มละลายแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าด้วยการที่เกิดพายุหิมะนะคะ เข้าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ประมาณเมื่อวันอังคารนะคะ พายุหิมะเข้านะคะ อังคารนี้นั่นเป็นวันที่ 5 ได้นะคะวันที่ 5 วันที่ 6 เดือนเมษายนนะคะ ก็ทำให้เกิดหิมะตกอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนวันนี้ก็เกิดเป็นแรนต้านะคะ หรือว่าฝนตกนะคะ นิวก็ได้กลับมาถึงประเทศฟินแลนด์อย่างมีความสุขนะคะ การที่นิวได้เดินทางไปพักผ่อน2อาทิตย์เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ชุ่มฉ่ำนะคะ2อาทิตย์เต็ม แล้วก็นิวก็มีโอกาสนะคะ ได้ดูแลตัวเองนะคะ คือว่านิวก็มีโอกาสได้ไปรักษานะคะ โรคภูมิแพ้ที่นิวเป็นนะคะ คือนิวจะมีอาการแพ้เกสรดอกไม้นะคะ ขนสัตว์นะคะ ขนสัตว์จำพวก ขนหมาขนแมวนะคะ แล้วก็ที่เป็นขนปุยๆนะคะ แพ้ฝุ่นนะคะ แล้วก็แพ้ไรฝุ่น รวมทั้งเนี่ยนิวไม่สามารถที่จะกินอาหารทะเลได้นะคะ ถ้านิวกินอาหารทะเลเนี่ยเราก็จะมีอาการผื่นคันนะคะ แต่ในส่วนเรื่องของอาหารทะเลเนี่ยนิวเป็นมานานแล้ว แต่ว่านิวไม่รู้ว่านิวแพ้อาหารทะเลนะคะ ทุกครั้งนะคะที่นิวทานอาหารทะเลเนี่ยนิวจะมีอาการคันนะคะ ประมาณวันสองวันนะคะ แต่ก็ไม่ได้คันมากเราก็ไม่ได้เอะใจนะคะ แต่ตอนนี้นะคะนิวรู้แล้วนะคะว่าอะไรที่นิวควรทาน อะไรที่นิวไม่ควรทานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือนิวก็ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะ คือนิวมีโอกาสหยุด2อาทิตย์นะคะ อันดับแรกก็คือกักตัวแล้วก็ไปเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะ แล้วก็กลับมาที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ มาเยี่ยมคุณแม่และญาติพี่น้องนะคะ ในระหว่างที่เรากักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย นิวก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปทำฟันด้วยนะคะ เช็คโรคภูมิแพ้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็ได้ยามากินนะคะ แล้วนิวก็กลับมาเช็คโรคภูมิแพ้ที่นี่ต่อนะคะ มารักษาตัวที่นี่ต่อ เพราะว่ามันจะเร็วขึ้นมาหน่อย นิวก็มีโอกาสนะคะ ได้ไปทำฟันนะคะ ได้ไปเจอคุณหมอทำฟันที่น่ารักมากๆนะคะ นิวไปทำฟัน เป็นระยะเวลาทั้งหมด 5 วันนะคะ 5 วัน อาจจะมีวันเว้นวันบ้าง หรือ 2 วันติด แล้วก็ 1 วันเว้น คือว่ารวมแล้วเนี่ย การทำฟันนิวทั้งหมด 5 วันนิวก็ทำไปทั้งหมด 10 ซี่นะคะ 10 ซี่นะคะ เพราะว่าเรามีโอกาสแล้วเราก็จัดไปเลยนะคะ จัดให้มันเต็มปากเลยนะคะ แต่ก็ยังเหลืออีกประมาณ 4-5 ซี่นะคะ ที่ต้องทำต่อนะคะ คือว่าการทำฟันในครั้งนี้นิวก็ไปเอารอยอุดที่สมัยเด็กๆนะคะ ที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนขาวๆ เป็นเหมือนเหล็กขาวๆ สีขาวๆอะค่ะ สีเงินๆน่ะ แล้วพอนี้พอมันนานๆแล้วเนี่ยมันก็ดำนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่าฟันเนี่ยพอเราอุดนานแล้วเนี่ยมันก็จะมีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ทำให้ความหวานและเศษอาหารเนี่ยเข้าไปอุดโดยที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าฟันเราผุนะคะ เพราะว่าตัวพื้นผิวที่มันเคลือบฟันอยู่เนี่ยมันไม่มีรอยมันไม่มีรูให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะ นิวก็ไปแก้นะคะ ฟันทั้งหมด10ซี่นะคะ แล้วก็ทำการเสียว แล้วก็ทำการขูดหินปูนทุกอย่างนะคะ นิวก็มีฟันที่สวยงามแล้วก็สุขภาพปากที่ดีนะคะ เพราะว่าสุขภาพฟันสุขภาพปากเราแข็งแรง มันก็ดีต่อสุขภาพเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะนิวก็มาเดินออกกำลังกายนะคะเพื่อที่จะลดความอ้วนนะคะ เพราะว่านิว อยู่ที่เมืองไทยนิวไม่ได้ทานเยอะนะคะ แต่ว่าอาหารที่เราทานเนี่ยมันจะมีเครื่องเทศเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็รวมทั้งเนี่ยรสชาติที่มัน หวานมากแล้วก็เค็มนะคะ ก็คือทำให้นิวเกิดอาการบวมนะคะ บวมจากเกลือแล้วจากน้ำที่เราดื่มนิวดื่มน้ำมากๆนะเพราะเหงื่อออกตลอดเวลานะคะ ดื่มน้ำมากนะคะ ปรากฏว่าพอนิวกลับมาถึงฟินแลนด์เนี่ยนิวชั่งน้ำหนักเนี่ยนิวน้ำหนักขึ้น7กิโลนะคะ แต่ว่าน้ำหนักที่มันขึ้น7กิโลเนี่ยมันก็มาจากอาการบวมน้ำนะคะ แล้วก็ที่เราทานของเค็มเยอะนะคะ ใช้เวลา1อาทิตย์นะคะ คือนิวตอนนี้นะคะ นิวเริ่มออกกำลังกายนะคะ คือนิวเดิน เดินมากมากเลยนะคะ เดินเช้าเย็นทุกวันเลยนะคะ แล้วก็รวมทั้งวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าอาการบวมน้ำแล้วก็เนสเตน้ำที่มันขับออกจากร่างกายเนี่ย ออกไปแล้วทั้งหมด2กิโลครึ่งนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้นิวก็ต้องการที่จะ firm กล้ามเนื้อนะคะ นิวก็จะทานอาหารที่เป็นโปรตีน เยอะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผักผลไม้นะคะ ปะปนกันไปนะคะ คือพยายามที่จะรักษา body นะคะ หุ่นรูปร่างให้มันดีคงที่เหมือนเดิมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยกีฬากอล์ฟเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เริ่มเข้ามานะคะ season ของฤดูการเล่นกอล์ฟ ก็เริ่มเข้ามานะคะ นิวก็จะต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็รักษากล้ามเนื้อแล้วก็หุ่นให้มันดีนะคะ เหมาะกับการเล่นกีฬานะคะ ข้อสำคัญเนี่ยถ้าหากว่าเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คือเราไม่มีน้ำหนัก มีน้ำหนักไม่อ้วนจนเกินไปนะคะ น้ำหนักเราไม่สูงจนเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายตัวนะคะ แล้วก็กินอิ่มนอนหลับนะคะ โอเค นิวก็จะเดินต่อนะคะ เดิน คือปกติแล้วช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็น เมื่อหลาย ๆ ปีที่แล้วนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนิวสามารถที่จะออกไป drive กอล์ฟได้แล้วนะคะ แต่บังเอิญว่าปีนี้นะคะ มันมีพายุหิมะเข้ามานะคะ ก็ทำให้ตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยมีหิมะเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ